ใครที่เป็นฝ่ายถูกนอกเหนือจากค่ารักษาพยาบาลให้เราจด7ข้อดังต่อไปนี้เราสามารถไปเรียกร้องฝ่ายผิดได้และฝ่ายผิดนะคะฟังด้วยว่าเรื่องเหล่านี้เขาเรียกร้องเราได้ตามมูลละเมิดเลยและเรื่องทั้งหมดนี้ถ้าเรามีพรบ และถ้าเรามีประกันพรบและประกันจะช่วยเราไปจ่ายเขาสองฝ่ายไม่ต้องตีกันนะเพราะถ้าเกิดว่ามีประกันเนี่ยอันนี้คือจบเพียงแต่เราจะต้องรู้ว่าในแต่ละหมวดที่ทางฝ่ายถูกเขาเรียกมาเนี่ยบริษัทประกันจะต้องเข้ามาช่วยเราในการจ่ายถ้าบริษัทประกันปฏิเสธว่าอันนี้บริษัทประกันไม่จ่ายนะพี่เป็นฝ่ายผิดพี่ต้องจ่ายเองเราจะได้ไปแย้งกับบริษัทประกันของเราได้ส่วนฝ่ายถูกคะเราเรียกไปตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงตาม list รายข้อ7ข้อต่อไปนี้เราไม่ต้องกังวลว่าฝ่ายนู้นจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายเราโอเคไหม เดี๋ยวเขาไปคิดเอาเองนะคะอันนั้นเป็นโจทย์ของทางฝั่งเขาเป็นการบ้านของเขาข้อแรกนะค่ารักษาพยาบาล อันนี้แน่นอนอยู่แล้วรถชนอันนี้คือสาเหตุโดยตรงเลยมีคนได้รับบาดเจ็บค่ารักษาพยาบาลนี้ทั้งที่มีใบเสร็จและไม่มีใบเสร็จเราสามารถเรียกได้หมดเลยปกติถ้าเราไปรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลในคลินิกในโพลีคลินิกเนี่ยพวกนี้มันมีใบเสร็จค่ารักษาอยู่แล้วอันไหนที่เราต้องสำรองจ่ายให้เราเก็บไว้แล้วเดี๋ยว เอาไปเรียกร้องกับทางฝั่งคู่กรณีนะคะส่วนฝั่งคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดนะเราก็ต้องรู้นะว่าอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายโดยตรงที่เราจะต้องเยียวยาให้กับเขา ส่วนที่ไม่มีใบเสร็จล่ะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่โคเอ๋บอกว่าเป็นแพทย์ทางเลือกเช่น แพทย์ แผนไทยนวดจัดกระดูกหรือว่าในเรื่องของแพทย์ทางเลือกที่เป็นไปตามความเชื่อของแต่ละศาสนาพิมพ์ไปในสลิปโอนเงินนิดนึงว่าเป็นค่าอะไรเช่นค่าหมอนวดจัดกระดูกค่ายาต้มของหมอแมะยาจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเรียกว่าเป็นค่ารักษาที่มันไม่มีบิลไง2นะคะเพื่อนๆค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต คืออะไรอย่างเช่นเราโดนรถชนขาหักแล้วต้องใส่เหล็กไว้ คุณหมอบอกว่า ในอนาคตเมื่อมันประสานตัวกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องผ่าตัดเอาเหล็กออกเวลาที่เราจะไปเรียกร้องเขาอะสมมติว่าเรารักษาตัวแล้วแหละอยู่ใน step ที่แบบจบการรักษาแล้วใน step นี้นะเราไปเรียกเขาอย่าลืมที่จะเรียกในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะมีในอนาคตเพราะว่ามันยังไม่ได้ผ่านะตอนนี้เดือนหน้าหรืออีก2เดือนแต่มันอาจจะต้องไปผ่าเป็นปีข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะให้เราเนี่ยให้แพทย์ที่รักษาเราออกใบประเมินค่าใช้จ่าย ให้ข้อที่3คือ ค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะเช่นอะไรเช่นค่าเดินทาง ที่เราจะต้องไปทำแผลที่โรงพยาบาลทุกวันค่าเดินทางที่เราอาจจะต้องไปต่อในเรื่องเกี่ยวกับคดีอาจจะต้องไปที่โรงพักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกได้หมดเลยใช้หลักฐานอะไรค่าเดินทางตรงนี้เนี่ยโดยปกติถ้าเรามีรถเราก็ต้องขี่รถของเราไปรถเราต้องใช้น้ำมันถูกไหมก็คิดในเรื่องของค่าน้ำมันได้แต่มันก็จะเปรียบเทียบกันยากหรือว่าวัดกันยากดังนั้นเนี่ยอย่างของครูเอ๋เลยที่เคยเรียกร้องเนี่ยค่ะครูเอ๋เอาง่ายที่สุดคือใช้แอปพลิเคชันคือครูเอ๋ก็จะเข้าไปที่ Grab ไปที่ Grab Bike อย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าเกิดว่าฉันจะต้องเดินทางไปรักษานะจากบ้านไปโรงพยาบาลแต่ละเที่ยวเนี่ยค่ะใน Grab ในแอปเนี่ยเขาคิดเงินเท่าไหร่ซึ่งเราอ่ะอาจจะไปด้วยวิธีอื่นนะเราอาจจะแบบให้พ่อให้แม่ไปส่งหรือว่า ไปเช่ารถมาเลยแล้วก็เอารถคันนี้ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่ไปแต่ละเที่ยวเนี่ยเราจะ ใช้เป็นหลักการได้ง่ายที่สุดคือเนี่ยดูเป็นเที่ยวๆไปก็คือแคปหน้าจอตรงนี้ประกอบได้ว่าจากบ้านไปโรงพยาบาลขาละเท่าไหร่กี่วันที่เราต้องไปวันไหนบ้างที่คุณหมอนัดวันไหนบ้างที่คุณหมอนัดถ้าจำไม่ได้ก็ให้ไปเปิดจากประวัติการรักษาพยาบาลทั้งหมดเลยนะคะประวัติการรักษาพยาบาลประวัติการรักษาทั้งหมดตั้งแต่วันที่เข้ารักษาไปจนวันที่เราแบบรักษาอยู่ที่หมอ follow up ทุกๆวันเนี่ยก็ต้องมีไปเปิดไล่จากตรงนั้นเลยก็ได้ว่าวันไหนบ้างที่เราต้องไปโรงพยาบาลก็เขียนไปเลยว่า ค่าเดินทางจากบ้านไปโรงพยาบาล ไปกลับเป็นเงินกี่บาทวันไหนบ้างนะคะและก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆในเรื่องของค่าจ้างคนมาดูแลนะถ้าเกิดสมมุติว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือตัวเองได้เลยต้องมีคนมาดูแลอย่างเงี้ยค่ะก็ จ่ายเงินจ้างเขาค่าจ้างนี้สามารถที่จะเบิกได้สามารถที่จะไปเรียกร้องได้เหมือนกัน เวลาที่จะโอนให้คนที่มาดูแลเราก็โอนไปเป็นสลิปที่ครูเอ๋บอกย้ำอีกทีนึงเวลาจะโอนให้ใส่หมายเหตุไปด้วยว่าค่าจ้างดูแล ของใครและก็อาจจะแบบขอบัตรประชาชนของเขามาหน่อยก็ได้ว่าเขาอะเซ็นรับค่าจ้างตรงนี้จากเรานะอาจจะมีค่าอื่นๆด้วยอันนี้อยู่ในหมวดนี้หมดเลยก็คือค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้น จากการที่เขามาชนเราที่มันผิดปกติวิสัยในชีวิตของเราอะค่ะแต่ อะไรบ้างที่เรียกไม่ได้ในเรื่องชีวิตประจำวันเพราะว่าเคสปรึกษาบางคนก็ถามครูเอ๋มาว่าครูเอ๋ แล้วค่าอาหาร3มื้ออะเรียกได้ไหมค่าข้าว3มื้อไปเรียกไม่ได้นะเพราะว่าต่อให้รถไม่ชนเราก็ต้อง กินข้าวถูกไหมหรือว่าค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเทอมลูกอย่างเงี้ยต่อให้รถไม่ชนน่ะเราก็ต้องจ่ายไงค่าน้ำค่าไฟแต่ให้เราไปเรียกแทนในหมวดข้อที่4นี้นะจ๊ะข้อ4คือค่าขาดรายได้จากการที่เราไม่ได้ทำงานค่ะคือปกติอะถ้าเขาไม่มาชนเราเราไปทำงานหาเงินเราได้เงินมาเราก็คือเอามาจ่ายในชีวิตประจำวันพวกค่าเหล่านี้ทั้งหลายถูกต้องไหมคะแต่พอเขามาชนเราปุ๊บเนี่ย เราบาดเจ็บเราทำงานไม่ได้ ค่าขาดรายได้จากการไม่ได้ทำงานส่วนแรกคือตอนที่เรานอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยปกติถ้าเกิดว่าฝั่งคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดเขามีพรบเนี่ยในส่วนของเราเองเราเป็นฝ่ายถูกใช่ไหมหรือว่าในเคสที่แบบว่า เราล้มเองชนเองอย่างเงี้ยคนซ้อนก็จะได้ในสิ่งนี้เหมือนกันคือเงินชดเชยรายได้200 บาทเยอะจังเลยยังไม่ได้ เท่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเลยนะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลยถูกต้องไหมนะคะในกรณีนอนโรงพยาบาลและอีกช่วงหนึ่งก็คือเมื่อแพทย์นะคะเมื่อคุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วแล้วให้มาพักรักษาตัวต่อที่บ้านเรียกว่าเป็นการพักรักษาตัวต่อที่บ้านตามคำสั่งแพทย์ตามใบรับรองแพทย์คุณหมออาจจะเขียนว่าเห็นควรให้พักรักษาตัวที่บ้านเป็นเวลา30วันเป็นเวลา60วันเป็นเวลา90วันอย่างเงี้ยค่ะ เก๋เคยเจอเยอะๆก็180วันครึ่งปีทำอะไรไม่ได้เลยต้องมีคนมาช่วยแบบป้อนข้าวป้อนน้ำอย่างเงี้ยช่วงระยะเวลาที่พักรักษาตัวที่บ้าน เป็นไปตามความเห็นแพทย์ แพทย์เนี่ยอาจจะออกมาให้เราก่อนก็ได้ว่าเห็นควรให้พักรักษาตัวที่บ้านเป็นเวลา30วันสมมุติว่า30วันแล้วเรายังรู้สึกว่าแผลมันยังเจ็บอยู่ยังไม่หายยังไม่สามารถทำงานได้เพราะสมมุติว่าบางคนที่ เราอาจจะต้องทำงานโดยใช้มือเป็นหลักอย่างเช่น หมอนวดแผนไทยนักดนตรีที่เราต้องใช้มือเป็นเชฟทำกับข้าวหรือว่าศิลปินที่ต้องแบบใช้มือ ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าขาหักแล้วเป็นอาชีพที่เราจะต้องใช้ขาในการประกอบอาชีพเช่นเป็นนักฟุตบอลนักกีฬายังไม่พร้อม 100% ยังไม่พร้อมสักแบบ 90% อย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะไปพบแพทย์ได้แล้วให้แพทย์เนี่ยช่วยประเมินอาการของเราแล้วถ้าเกิดว่าแพทย์บอกใช่แผลมันยังไม่สมานกระดูกมันยังไม่สมานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพทย์อาจจะเขียนใบรับรองแพทย์ให้เราเพื่อพักรักษาตัวต่อนะคะอันนี้ก็ให้เอาเก็บมาเพื่อเอามารวมสะสมกันในการไปเรียกร้องค่าขาดรายได้จากการไม่ได้ทำงานทีนี้ยึดจากอะไรล่ะค่าขาดรายได้จากการไม่ได้ทำงานใช้หลักอะไรในการเป็นแนวทางในการเรียกร้องใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ให้เราใช้หลักฐานหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนหรือ statement ที่เงินเดือนเข้าปกติ statement ที่เงินเดือนเข้าเนี่ยในโค้ดของแบงก์อ่ะมันจะขึ้นอยู่แล้วเป็น salary เป็น salary อะไรเงี้ยนึกออกไหมมันก็จะง่ายเวลาที่เราไปเรียกร้องมันมีหลักฐานชัดเจนสมมุติว่าเราเงินเดือนเดือนละ 20,000 อย่างเงี้ยค่ะแล้วหมอบอกว่าให้พักรักษาตัวที่บ้านเป็นเวลา60วัน ก็คูณไปได้เลย 20,000 คูณ 2เป็น 40,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ทำอาชีพอิสระจะต้องไปดึง statement มาว่าเราเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่วันละเท่าไหร่แต่อย่าลืมว่าถ้าใครที่ทำอาชีพอิสระที่เป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าขายของเนี่ยมันมีต้นทุนอย่าลืมที่จะหักต้นทุนไปด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานทำธุรกิจอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่เป็นต้นทุนพอเราขายได้เนี่ยถึงจะเป็นกำไรอันเนี้ยถึงจะเป็นรายได้ที่แท้จริงของเรานึกออกไหมคะแต่ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเขาไม่ได้มีต้นทุนไงเขาไปทำงานเอาแรงไปแลกเพื่อได้เงินตรงนี้เงินตรงนี้จะมาเป็นเงินเดือนเต็มๆของเขาดังนั้นเลยสามารถใช้ตัว statement หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนเนี่ยได้เลยแต่ใครที่ทำอาชีพอิสระอย่าลืมนะใครที่มีต้นทุนเนี่ยไปหักค่าใช้จ่ายด้วยหลายเคสที่ปรึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าหูครูเอ๋หนูว่าขายของอยู่ที่ตลาดนัดเนี่ยขายดีมากเลยหนูขายได้วันละแบบ 4-5 พันเลยนะ แต่เราต้องอย่าลืมหักต้นทุนเราด้วยเหลือแค่กำไรรายได้จริงๆของเราอ่ะอาจจะอยู่ที่วันละ1,000อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปเรียกร้องที่ 1,000 นะแล้วต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นได้ด้วยอย่างเช่นเราอาจจะต้องมีสมุดครูเอ๋เชื่อว่าใครที่ทำธุรกิจใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเราทำงานเนี่ยเราต้องมีสมุดรายรับรายจ่ายว่าสำหรับธุรกิจนี้เนี่ย ซื้อของมาต้นทุนเท่าไหร่วันนี้ขายได้เท่าไหร่หักต้นทุนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเป็นกำไรเท่าไหร่นั่นคือรายได้ของเราเราก็ต้องแนบตรงเนี้ยไปเรียกร้องเขาด้วยเพราะว่าการเรียกร้องทุกอย่างถ้าเรามีหลักฐานเอกสารชัดเจนอันนี้ง่ายที่สุด ที่ทั้งทางคู่กรณีและทางบริษัทประกันของเขาจะได้รู้ว่าอ๋ออันเนี้ยที่มาที่ไปเป็นยังไงไม่ใช่แบบว่าเกิดเหตุขึ้นมาปุ๊บโครมเราเป็นฝ่ายถูก 500,000 ครูเอ๋เคยเจอเคสที่เป็นอย่างเงี้ยโทรมาปรึกษาแล้วบอกว่าเนี่ยหนูโดนรถชนเหตุการณ์เป็นแบบนี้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 หนูเรียก 500,000 ครูเอ๋ว่ามากไปน้อยไป ตอบได้ทันทีเลยว่าไม่รู้ค่ะคือไม่รู้ค่ะนี่คือไม่ได้กวนนะแต่ว่า 500,000 นี้เนี่ยมันประกอบด้วยอะไร ถ้าเรารู้ไอ้7ข้อต่อไปเนี้ยแล้วเราไปเขียนเลยว่าอ๋อข้อนี้แค่นี้ข้อนี้แค่นี้แค่นี้แค่นี้โดยแต่ละข้อเนี่ยมีหลักฐาน ประกอบอะไรบ้างอันเนี้ยถึงจะรู้ว่ามากไปหรือน้อยไป แต่ถ้าไม่มีมาเลยเนี่ยแล้วเรียกไปเป็นก้อนๆ ตัวเราที่เราจะเรียกเองเรายังไม่รู้เลยว่า 500,000 เราเรียกอะไรบ้างในเรื่องไหนถูกไหม แล้วเราจะไปอธิบายให้กับทางคู่กรณีหรือบริษัทประกันของคู่กรณีเขาฟังยังไง นึกถึงใจเขาใจเราอะค่ะว่าถ้าวันนี้ ตัวเราอะที่เป็นฝ่ายผิดนึกถึงใจเขาใจเราว่าเฮ้ยฉันผิดก็จริงแต่เธอเรียกเนี่ยเธอเรียกมาโดยฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะต้องไปจ่ายอะไรให้กับเธอบ้างนึกออกไหมถ้าเกิดว่าเรียกร้องมาแล้วเขายันมาเลยข้อ1 2 3 4 5มีเอกสารอะไรก็จะได้อ๋อโอเคเราไปชนเขาเนี่ยเราทำให้เขาอะขาดรายได้แบบนี้เลยเหรอโอ้คนนี้เขาทำซวยแล้วเราไปชนคนที่แบบว่าเขามีรายได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแก่ที่ไม่ได้ทำงาน โอเค ถ้าเป็นคนแก่หรือเด็กให้ใช้ ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำในจังหวัดนั้นค่ะเพราะ ต่อให้เขาไม่ได้ทำงาน ก็จะต้องมีคนที่เลี้ยงดูเขาถูกไหมคนที่เลี้ยงดูเขาก็ต้องเจียดเวลาและต้องเจียดเงินมาดูแลอย่างเด็กๆน้องๆนักเรียนอย่างเงี้ยเคยมีเคสปรึกษาเหมือนกันฝั่งบริษัทประกันของคู่กรณีก็จะมาบอกว่าเด็กยังไม่มีรายได้เลยไปเรียนหนังสือแล้วจะมาเรียกค่าขาดประโยชน์ยังไงในเรื่องของรายได้บอกอ้าวก็พ่อแม่เขาต้องหยุดงานมาดูแลไหมล่ะ พ่อแม่เขาขาดรายได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ไปชนเขาพ่อแม่เขาก็ทำงานปกติพ่อแม่เขาก็มีเงินมาเลี้ยงลูกเขาปกติไงทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างปกติแต่ตอนนี้มันผิดปกติแล้วนะคะมันก็ต้องมีคนมาดูแลมีคนมาเยียวยาในเรื่องของอาชีพอิสระนะคะพิสูจน์ให้ได้นะถ้าเกิดสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกอะว่าไม่สามารถหาเอกสารอะไรได้เลยบางคนอาจจะแบบว่าค้าขายแล้วรับเงินสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ยึดจากค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ โอเคนะสำหรับของข้อ4ค่าขาดรายได้ไปต่อข้อที่5นะคะคือค่าขาดความสามารถในการประกอบอาชีพในอนาคตปัจจุบันเนี่ยเราเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพแล้วพอประสบอุบัติเหตุทำให้ขาหักแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นนักบอลอาชีพได้อีกเรียกได้ว่าอาชีพนี้คือจบสิ้นกันไป จากค่าตัวที่เราอาจจะมีแบบรายได้แบบเดือนเป็นแสนๆหรือแบบบางคนเก่งมากเดือนเป็นล้านอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องไปทำอาชีพอื่นซึ่งทำให้รายได้ของเราตรงนี้หายไป นะคะเราก็สามารถที่จะเรียกร้องได้ส่วนเชิงลึกเนี่ยเดี๋ยวให้ปรึกษาครูเอ๋อีกทีนึงเดี๋ยวครูเอ๋จะแนะนำให้ว่าเรียกยังไงใช้หลักการยังไงนะคะแล้วก็ข้อที่6คือค่าทนทุกข์ทรมานจากการบาดเจ็บหลายๆครั้งที่เราเรียกว่ามันคือค่าทำขวัญครูเอ๋ขอเรียกค่าทำขวัญหน่อย หมื่น 20,000 100,000หรืออะไรอย่างเงี้ยจะใช้หลักการยังไงค่าทนทุกข์ทรมานจากการบาดเจ็บเนี่ยเราเรียกได้ และคำพิพากษาศาลฎีกาก็พิพากษามาแล้วว่าเรียกได้ทั้งทางร่างกายและจิตใจเลยใช้อะไรให้ใช้ประวัติการรักษาทั้งหมดนับตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ารับการรักษาเลยรวมถึงภาพถ่ายในช่วงของการรักษาด้วยให้เห็นว่า เราให้เห็นว่าเราเนี่ย ทนทุกข์ทรมานยังไงกระบวนการรักษาในแต่ละวันแต่ละมือแต่ละเดย์เนี่ยที่เขามาทำกับตัวเราอะค่ะคุณหมอเอ่ยพยาบาลเอ่ยมากรีดมาจิ้มมาอะไรเนี่ยเขียนบรรยายไปด้วยพร้อมกับรูปภาพและประวัติการรักษาทั้งหมดตีออกมาเป็นตัวเลขมากน้อยเท่าไหร่อันนี้ครูเอ๋ไม่รู้ไม่ได้ฟันธงเพราะว่าความเจ็บปวดหรือว่าจำนวนเงินที่มากน้อยแต่ละคนแต่ละบ้านไม่เท่ากันดังนั้นครูเอ๋จะสามารถแนะนำได้แค่ในเรื่องของแนวทางแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าครูเอ๋อันเนี้ยหนูเรียกมากไปหรือน้อยไปไหมไปเขียนมาให้เสร็จก่อนแล้วส่งมาแล้วเดี๋ยวครูเอ๋กับพี่เอกจะช่วยดูให้ว่าในเคสที่เกิดขึ้น เหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้เนี่ย จากประสบการณ์ที่เขาเรียกร้องไปเนี่ย บริษัทประกันหรือคู่กรณีเนี่ยเขาเยียวยาให้ได้เท่าไหร่มากไปหรือน้อยไปอันนั้นน่ะเราถึงจะตอบให้ได้นะคะและอีกเรื่องนึงคือในเรื่องของค่าสูญเสียอวัยวะอันนี้อย่าลืมในกรณีถ้าเกิดว่าเราโดนรถชนแล้ว นิ้วข้อนิ้วหรือว่ากะโหลกแตกร้าวมันคือมันจะมีหลักการในการเยียวยาที่เยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของค่าสูญเสียอวัยวะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องรายละเอียดที่ปลีกย่อยลงไปอีกซึ่งในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคสไหนที่ประสบอุบัติเหตุแล้วมีในเรื่องของสูญเสียอวัยวะด้วยเนี่ยแล้วอยากรู้ว่าในแต่ละส่วนเนี่ยเราจะได้จากตรงไหนเท่าไหร่สมมุติว่าถ้าเขามีพรบหรือเขามีประกันอยู่แล้วเราจะได้รู้ว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยที่พรบหรือประกันเนี่ยจะมาช่วยคู่กรณีเราจ่ายเนี่ยเป็นเรื่องไหนอย่างน้อยๆเนี่ยคือทั้งทางฝ่ายถูกและฝ่ายผิดเนี่ยเราจะได้เบาใจได้เพราะถ้าเกิดว่าในเคสที่เรามีพรบเรามีประกันเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะมันมี ส่วนเขามันมีตัวกลางคือมีเจ้าภาพส่วนหนึ่งละที่จะมาช่วยจ่ายเยียวยามันอาจจะทำให้เคสในการเรียกร้องเยียวยาเนี่ยราบรื่นและเป็นไปได้ด้วยดีซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่การดูแลและประสานงานของตัวแทนนายหน้าด้วยนะเวลาที่เราทำประกันไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุแบบนี้ค่ะตัวแทนนายหน้าเราช่วยประสานงานหรือช่วยให้คำแนะนำทั้งสองฝ่ายได้เนี่ยอันเนี้ยจบได้ดี แต่จะยากมากขึ้นในกรณีที่เราไม่มีอะไรเลยนะคะ